สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้คุณอยู่กับผมไกด์จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าหากเราทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ลงบนดวงจันทร์ ในช่วงปี 1950 ครับ ในห้วงเวลาที่สหภาพโซเวียตดูเหมือนจะล้ำหน้าในการแข่งขันอุตสาหกรรมอวกาศ นักวิทยาศาสตร์จากสหรัฐจึงได้คิดแผนแปลกประหลาด ก็คือแผนทิ้งระเบิดบนดวงจันทร์ทำให้โซเวียตนั้นอาจจะต้องหวาดหวั่นกับแผนนี้ และแผนนี้มันมีที่มาที่ไปยังไงกันแน่ วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ ถ้าใครชอบคลิปสไตล์นี้กับคำถามใกล้ตัวที่เรายังไม่เคยเจอกันในห้องเรียน ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วินาทีที่นีล อาร์มสตรองนั้นได้ก้าวลงสู่พื้นผิวของดวงจันทร์ในปี 1969 ถือเป็นหน้าประวัติศาสตร์ที่สำคัญที่สุดหน้าหนึ่งของโลกเลยครับ แต่ลองจินตนาการดูว่าถ้าดวงจันทร์ที่นีล อาร์มสตรองก้าวลงไปนั้น เป็นหลุมบ่อขนาดใหญ่ และเต็มไปด้วยรังสีที่เกิดจากระเบิดนิวเคลียร์ หน้าประวัติศาสตร์นั้นจะเปลี่ยนไปได้มากแค่ไหน ย้อนกลับไปสักเล็กน้อยครับ มันมีผลงานวิจัยฉบับหนึ่งนั้นชื่อว่า การศึกษาถึงการบินไปวิจัยที่ดวงจันทร์ฉบับที่ 1 หากอ่านชื่อแล้วก็คงคิดว่านี่เป็นงานวิชาการที่ดูไม่มีพิษภัยอะไร และง่ายต่อการถูกมองข้าม แต่ถ้าหากพลิกไปดูหน้าปกของงานวิจัย ภาพที่สื่อออกมานั้นแทบจะตรงกันข้ามกับชื่อผลงานเลย และเมื่อเลื่อนสายตาลงไปเล็กน้อยไปดูผู้เขียนงานวิจัยนี้ก็คือ L. Rifle หรือ Leonard Rifle หนึ่งในนักฟิสิกส์นิวเคลียร์คนสำคัญของสหรัฐ และเขาก็ยังทำงานร่วมกับเอนริโก เฟอร์มี คนนี้เป็นผู้สร้างเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์แห่งแรกของโลกครับ ผู้ที่ได้รับสมญานามว่าสถาปนิกแห่งระเบิดนิวเคลียร์ งานวิจัยนี้ไรเฟิลได้อธิบายถึงโปรเจกต์ A119 ซึ่งเป็นข้อเสนอลับสุดยอด เพื่อจุดระเบิดไฮโดรเจนบนดวงจันทร์ โดยไรเฟิลนั้นจะทำรายงานให้กับเจ้าหน้าที่อาวุโสของกองทัพอากาศ ระหว่างพฤษภาคม 1958 ถึงมกราคม 1959 ถึงความเป็นไปได้ของแผนการนี้ หลายคนอาจจะสงสัยว่าไอ้ระเบิดไฮโดรเจนนี่มันแรงขนาดไหน ระเบิดไฮโดรเจนครับ ในแผนการนี้นั้นมีพลานุภาพในการทำลายล้างที่มากกว่าระเบิดนิวเคลียร์ที่ถูกทิ้งที่ฮิโรชิมาของญี่ปุ่น เมื่อปี 1945 และเป็นอาวุธนิวเคลียร์ประเภทล่าสุดที่ถูกออกแบบได้ในเวลานั้นครับ หนึ่งในนักวิทยาศาสตร์ที่ผลักดันแผนการอันน่าสะพรึงกลัวนี้ก็คือคาร์ล ซากันครับ คนนี้ก็เป็นนักดาราศาสตร์ และอันที่จริงแล้ว แผนการนี้โลกเพิ่งค้นพบในช่วงศตวรรษที่ 1990 เท่านั้น หลังซาการนั้นกล่าวถึงโครงการทิ้งระเบิดบนดวงจันทร์ ในใบสมัครเข้าทำงานที่มหาวิทยาลัยชั้นนำแห่งหนึ่ง และทำไมอเมริกาถึงพิจารณาที่จะทิ้งระเบิดนิวเคลียร์บนดวงจันทร์กัน เหตุผลก็เพื่อแสดงแสนยานุภาพทางการทหารครับ โดยระเบิดนั้นจะถูกจุดชนวนขึ้นบนจุดที่เรียกว่าเส้น Terminator Terminator นี่ไม่ใช่คนเหล็กนะครับ เส้น Terminator ที่ว่านั้นคือพรมแดนที่แยกระหว่างด้านสว่างและด้านมืดของดวงจันทร์ มาฟังกันครับ ตอนนี้ถึงจุดไคลแม็กซ์แล้ว ว่าเมื่อทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ลงไปแล้ว จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อระเบิดนั้นถูกจุดขึ้น มันจะก่อให้เกิดแสงสว่างวาบที่ประชากรโลก โดยเฉพาะผู้คนในสหภาพโซเวียตนั้นจะได้เห็นได้ด้วยตาเปล่า แม่เท่ซะไม่มี อย่างไรก็ดีครับ เนื่องจากดวงจันทร์นั้นไม่มีชั้นบรรยากาศทำให้การระเบิดของระเบิดไฮโดรเจนนี้ จะไม่ก่อให้เกิดกลุ่มควันรูปดอกเห็ดอย่างที่เราเคยเห็นกันครับ ส่วนแรงจูงใจเบื้องหลังการเสนอแผนการอันน่าสะพรึงกลัวนี้ครับ มาจากความรู้สึกที่ไม่มั่นคง และการรู้สึกเหมือนจนมุมของอเมริกาในเวลานั้น เพราะในช่วงปี 1950 ไม่มีสัญญาณใดเลยที่จะบ่งชี้ว่าสหรัฐจะชนะในสงครามเย็น ไม่เพียงเท่านั้นครับ ทัศนคติทางการเมืองและประชาชนในอเมริกาเองก็เชื่อว่าสหภาพโซเวียตนั้นกำลังนำหน้าด้านคลังแสงนิวเคลียร์ และในไม่กี่ปีถัดมาในปี 1957 โซเวียตนั้นแซงหน้าสหรัฐในการส่งดาวเทียมสปุตนิก 1 ที่เป็นดาวเทียมดวงแรกของโลกไปโคจรนอกชั้นบรรยากาศ ไม่เพียงเท่านั้นครับ ความสำเร็จนี้ยังสร้างความปั่นป่วนให้แก่สหรัฐ เพราะโซเวียตนั้นส่งดาวเทียมด้วยขีปนาวุธข้ามทวีปรุ่นดัดแปลงในขณะที่แผนส่งดวงจันทร์เทียมของสหรัฐจบลงด้วยการระเบิดครั้งใหญ่ ซึ่งถูกบันทึกภาพและเผยแพร่ไปทั่วโลก แล้วในปีเดียวกันครับ หนังสือพิมพ์สหรัฐนั้นรายงานอ้างอิงแหล่งข่าวจากเจ้าหน้าที่อาวุโสของหน่วยข่าวกรองว่าโซเวียตนั้นเตรียมจะทิ้งระเบิดไฮโดรเจนบนดวงจันทร์ในโอกาสครบรอบการปฏิวัติ แต่ที่น่าแปลกใจก็คือโซเวียตก็อยากทำเหมือนกันครับ อยากทำเหมือนที่สหรัฐทำ โซเวียตนั้นต้องการจะทิ้งระเบิดไฮโดรเจนบนดวงจันทร์คล้ายกับแผนการของสหรัฐโดยตั้งชื่อว่า Codename E4 ซึ่งต้องถือว่าแทบจะสำเนามาจากแผนการของสหรัฐเลยครับ ทั้งวิธีการและเป้าหมาย แต่ท้ายที่สุดแล้วทั้งแผนของสหรัฐและโซเวียตนั้นก็ต้องถูกพับไปด้วยเหตุผลที่คล้ายกันก็คือ การทิ้งระเบิดบนดวงจันทร์ที่ล้มเหลว อาจกลายเป็นดาบสองคมทำให้สหรัฐและโซเวียตนั้นทิ้งระเบิดใส่ประเทศตัวเอง แต่ถ้าหากสหรัฐต้องการจะเดินหน้าโปรเจกต์ A119 ต่อโอกาสที่แผนการนั้นจะสำเร็จนั้นมีสูงมากครับ แต่ท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่สหรัฐทำก็คือการส่งดาวเทียมของตนเองขึ้นไปโคจรนอกชั้นบรรยากาศโลก ถึงแม้มันจะช้ากว่าโซเวียตเล็กน้อยก็ตาม แต่ท้ายที่สุดแล้วครับ สหรัฐก็กลายเป็นผู้ชนะในสงครามอวกาศนี้ สามารถส่งคนขึ้นไปบนดวงจันทร์ได้เป็นประเทศแรก คิดไม่ออกเลยครับ ว่าถ้าทั้งโซเวียตและสหรัฐอเมริกาตัดสินใจที่จะปล่อยนิวเคลียร์ลงบนดวงจันทร์หน้าประวัติศาสตร์จะเปลี่ยนไปมากแค่ไหน แผนการนี้ครับสะท้อนให้เห็นถึงทัศนคติของคนอเมริกาในเวลานั้นครับที่ต้องการแข่งขันเพื่อสร้างสิ่งที่น่าประทับใจ ผมคิดว่าในกรณีนี้ความน่าประทับใจกับความกลัวนั้นมันใกล้เคียงกันมากเลยครับ อย่างไรก็ดีครับ รายละเอียดเชิงลึกของแผนโปรเจกต์ A119 นั้นยังเต็มไปด้วยปริศนา และเอกสารเกี่ยวกับแผนการนี้นั้นก็ถูกทำลายไปเกือบจนหมด บทเรียนที่สำคัญสำหรับเรื่องนี้คือ อย่าตัดสินใจว่าอะไรสำคัญหรือไม่สำคัญ จากแค่ชื่องานวิจัยที่ดูเรียบง่าย จนกว่าคุณจะได้อ่านมันครับ ถ้าใครมีความคิดเห็นอย่างไร หรืออยากจะเพิ่มเติมอะไรให้ผมก็บอกได้ครับ ที่ช่องคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้เลย และถ้าใครชอบคลิปสไตล์นี้และอยากให้ผมทำอีก ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผม RAKGUIDE ด้วยนะครับ